นอกจากยุทธศาสตร์เชิงพื้นที่แล้วยังมียุทธศาสตร์เชิงเร่งเร้าการตัดสินใจเลือกด้วยค่ะ เพราะว่าแทบทุกพรรคการเมืองเลือกที่จะเปิดปราศัยใหญ่ปิดจ็อบหาเสียงกันที่กรุงเทพมหานครค่ะ และเมื่อวานนี้พรรคคู่แข่งทางการเมืองเพื่อไทยรวมไทยสร้างชาติต่างลงพื้นที่เน้นย้ำความพร้อมในการทำงานการเมืองในฐานะผู้แทนค่ะ ต้องบอกว่านับแล้วล่ะค่ะสำหรับการลงพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่ของพรรคเพื่อไทยนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วล่ะค่ะถือเป็นฐานที่มั่นบ้านเกิดเมืองนอนของสองพี่น้องตระกูลชินวัตรทักษิณยิ่งลักษณ์ทำให้แกนนำพรรคเพื่อไทยเดินสายพบประชาชนในพื้นที่นี้บ่อยที่สุดเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าไปพบภาคธุรกิจผู้ประกอบการเพื่อรับฟังข้อเสนอแผนการพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวก่อนเปิดเวทีปราศัยหาเสียงตอกย้ำความเชื่อมั่นและความพร้อมในการทำงานการเมืองค่ะ และก็คงไม่ใช่ครั้งแรกสำหรับการลงพื้นที่ภาคใต้อาจจะใช้คำว่าบ่อยสุดเมื่อเทียบกับพื้นที่อื่นล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติไปที่จังหวัดชุมพรขึ้นรถแห่ของพรรคหาเสียงขอคะแนนเลือกพรรคเข้าไปทำงานซึ่งตลอดเส้นทางมีประชาชนเรียกว่าตั้งแถวกันเลยทีเดียวค่ะส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์ให้เป็นนายกอีกหนึ่งสมัย และเชื่อกันว่าพรุ่งนี้แทบทุกพรรคการเมืองแล้วค่ะกลับฐานที่มั่นเพราะว่าจะเปิดเวทีปราศัยนัดสุดท้ายของพรรคไปปิดจ็อบหาเสียงกันที่กรุงเทพมหานครรักใครชอบพรรคไหนคงต้องปักหมุดเอาไว้แล้วไปฟังปราศัยกันค่ะจากนั้นจะพักหนึ่งวันเพื่อทบทวนข้อมูลให้ชัดแล้วไปตัดสินใจการเลือกในคูหาเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมค่ะว่าแต่ว่าแทบทุกพรรคต่างก็แย้มประเด็นเอาไว้นะคะว่าพรุ่งนี้มีหมัดเด็ดแน่นอนค่ะ เด็ดไม่เด็ดนะคะรวมไทยสร้างชาติไม่ไปไหนไกลค่ะยังคงเลือกศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์สถานที่เชิงสัญลักษณ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อครั้งเปิดใจเดินสายการเมืองในนามพรรคนี้ก็ขอปิดท้ายหาเสียงการเลือกตั้งที่เดิมแกนนำกระซิบบอกค่ะรอฟังหมัดเด็ดโค้งสุดท้ายชัดสุดๆค่ะ ส่วนเพื่อไทยจับจองที่เดิมเหมือนกันค่ะ Impact Arena เมืองทองธานีเปิดเวทีปราศัยใหญ่จากที่ก่อนหน้านี้เคยใช้พื้นที่นี้เปิดตัวแคนดิเดตนายกทั้งสามคนของพรรคมาแล้วเรียกว่ากว้างขวางที่จอดรถเพียบมีแอร์ด้วยค่ะที่อาคารกีฬาเวสสองสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงก็เป็นอาคารติดแอร์เช่นเดียวกันค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐจองที่นี่เพื่อเปิดเวทีปราศัยใหญ่นัดสุดท้ายนัดผู้สมัครมาร่วมปิดท้ายหาเสียงด้วยกัน แต่งานนี้ใกล้ๆค่ะก้าวไกลพรรคการเมืองขั้วตรงข้ามก็นัดเปิดเวทีปราศัยใหญ่ไม่ไกลไม่ใกล้นะคะอาคารกีฬาเวทหนึ่งสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเหมือนกันค่ะกองเชียร์แฟนคลับปักหมุดให้ถูกอาคารนะคะใครจะไปก้าวไกลใครจะไปพลังประชารัฐ และแม้ฐานที่มั่นภูมิใจไทยจะแจ้งแล้วว่าจะยกทัพไปที่บุรีรัมย์กัน แต่ฉากสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้ เสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลขอเปิดเวทีปราศัยที่กรุงเทพค่ะ โชว์ดีซีพระรามเก้าก่อนปิดไปปักหลักพื้นที่ค่ะ สำหรับประชาธิปัตย์เลือกเปิดพื้นที่ปราศัยใหญ่ที่ลานคนเมืองกทมค่ะ ด้วยหัวหน้าจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์พร้อมแกนนำของพรรคขอใช้สถานที่นี้ ประกาศทวงคืนเก้าอี้สสกทม แม้จะพลาดเก้าอี้ผู้ว่ากทม แต่ก็มั่นใจในคะแนนนิยมที่กรุงเทพมหานครอยู่ไม่น้อยค่ะ และท่ามกลางการแข่งขันช่วงชิงเก้าอี้สสในสนามเลือกตั้งล่าสุดมีพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญมาค่ะ ตามวาระจะเป็นการประชุมวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ โดยวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ คน เพื่อพิจารณากระบวนการสรรหากกต ปปช ปปง และคตงที่ว่างลง ต่างกรรมต่างวาระต่างขั้นตอนกันนะคะ ด้วยว่ากฎหมายการสรรหานั้นมีการกำหนดเวลาในการดำเนินการอยู่ แต่กรอบเวลาที่เรียกประชุมคือหลังเลือกตั้งไปแล้ว และน่าจะพอเห็นภาพสำหรับพรรคการเมืองที่จะเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล และใครจะเป็นแคนดิเดตนายก วาระนี้จึงมีนัยอยู่ค่ะ นัยยะที่ว่านี้ก็คงต้องบอกว่านัยยะที่จะซาวเสียงสวไหม จะเลือกใครอย่างไร อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ